สวัสดีครับ ผมแจ็คจากบริษัท KS WOOD ครับ จะพามาชมโครงการบ้านในอ่างศิลาจังหวัดชลบุรีครับ โดยโครงการนี้มีชื่อว่า The Forest Home Sweet Home ครับ ครับวันนี้มาดูไม้ผนังภายนอกชื่อว่าแบรนด์ NewTechWood รุ่น UltraShield ตัวสินค้านี้จะเป็นสินค้า CL 39-3 เป็นสีทีสีไม้สักธรรมชาติทนแดดทนฝน แล้วก็เก็บงานด้วยการที่ว่าเรามีตัวปิดขอบนะครับ ทั้ง4ด้านเป็นกรอบเลย เรามาดูในส่วนของตัวปิดขอบ ตัวนี้จะเป็นรหัสที่ว่า UC 39-1 จะเป็นการเก็บงานที่เรียบร้อยทั้งหมด 4 ด้านเลย แล้วก็เวลาเก็บงานจะเป็นสีเดียวกับตัวของไม้ผนัง NewTech เลยนะครับ ส่วนอีกมุมหนึ่งอยากให้ดูตรงนี้ครับ เป็นจุดของ UC ที่เป็นตัวเข้ามุม ตัว รหัสเป็น UC 39-1 เหมือนกัน ซึ่งจะเห็นได้ว่าเป็นสีเดียวกับตัวไม้ผนังเลย ต่อไปมาดูงานอีกรูปแบบหนึ่งครับ ที่ตัวไม้ผนังของเราเนี่ยสามารถทำเป็นตัวบานเปิดปิด service ได้ครับ โดยประตูนี้นะครับจะเอาตัวปิดขอบมาทำเป็นตัววงกบ ซึ่งในการเก็บรายละเอียดของงานจะเห็นได้ชัดว่าเก็บงานเรียบร้อย และเป็นสีเดียวกับตัวไม้ของมันเลย ต่อไปมาดูงานฝ้าผนังภายนอกกันนะครับ ตัวงานฝ้าตรงนี้เราจะใช้เป็นรหัส WCL 39 สีที่สวยงาม โดยจะสามารถสังเกตเห็นการแรนดอมของสีไม้ ซึ่งสวยเหมือนไม้จริงๆ แต่ตัวนี้จะทนแดดทนฝน สีไม่ซีดจางไม่บิดโก่งเพราะเป็นรุ่น UltraShield Co-Extrusion โอเค ก็จบไปสำหรับหลังแรกหลังที่ 1 แล้วครับ เดี๋ยวผมจะพามาดูหลังที่ 2 ต่อว่าจะเป็นสีอะไร มาครับ มาดูกัน ในส่วนของหลังนี้นะครับ ตัวผนัง NewTechWood ก็จะใช้เป็นสีที่ว่ารหัส CL 49-3 เหมือนเดิมครับ ก็คือจะใช้ในตัวปิดขอบทั้ง 4 ด้านในการเก็บงานเลย ซึ่งรหัสของ UE ตัวนี้ก็จะเป็น ตัว UE 49-1 ต่อที่ 2 นะครับ ก็มาดูเหมือนเดิมครับ จะเห็นได้ตัวเข้ามุมเหมือนเดิมเลย ซ้ายขวาจะใช้เป็นรหัสในส่วนของ UC 49-1 เห็นว่าตัวสีปิดขอบกับตัวไม้จะเป็นสีในโทนเดียวกันเลย แล้วก็จะมาในส่วนของอย่างที่บอกว่าตัวในบ้านเมื่อกี้ก็มีส่วนบ้านนี้ก็มีเหมือนกันแต่เป็นสี antique ที่ว่ารหัส CL 49-3 เหมือนกันครับตัวปิดขอบใช้เหมือนกันเลยนะครับ บ้านที่เป็นสีออกสี modern เป็นสีเทาแต่ตัวนี้จะใช้เป็นตัวฝ้าที่เป็นหน้าขนาด WCE 49 เหมือนเดิมครับ ฝ้าผนังที่ทำเป็นเชิงชายเป็นฝ้าจะใช้ตัวปิดขอบทั้งหมดเลย เราจะมาดูหลังที่ 3 ซึ่งจะเป็นสียอดนิยมตามมา อันนี้จะเป็นสียอดนิยมของทาง แบรนด์ของเราเลยครับ NewTechWood อันนี้จะเป็นสี CL 82-3 ตัวปิดขอบจะใช้เป็นในส่วนของ UE 82-1 ในการเก็บงาน และต่อมามุมนี้เหมือนเดิมครับที่เป็นตัวเข้ามุมซ้ายขวา จะใช้เป็น UC 82-1 เรามาดูในส่วนของบานเปิด service เหมือนเดิม นี่ เห็นไหมครับการเก็บงาน เรียบร้อยและเป็นสีเดียวกับตัวไม้ของมันเลย ในส่วนของตัวฝ้าเนี่ย เราจะให้ดูในส่วนของตัวฝ้าที่เป็นในตัวของรหัส WCE 82 ครับซ้ายขวาใช้เป็นในส่วน UE 82 ปิดขอบรอบจะเห็นได้ชัดว่าสี การเป็นธรรมชาติในการรอบของมันอยู่แล้ว ในส่วนของคลับเฮาส์ที่เป็นส่วนของโครงการ The Forest Sweet Home นะครับ สีเนี่ยตัวเนี้ยที่โครงการเนี่ยเลือกใช้จะเป็นสี W44 หรือว่าเป็นสีไอเป้ครับจะช่วยทำให้เข้ากับบรรยากาศธรรมชาติในส่วนของคลับเฮาส์ทั้งสองฝั่งได้ดี จบแล้วนะครับกับการรีวิวสินค้าจากแบรนด์ NewTechWood ถ้าลูกค้าสนใจสามารถติดต่อเราได้ตามรายละเอียดบนหน้าจอได้เลยนะครับขอบคุณครับ